วันอาทิตย์สบายๆแบบนี้นะครับ ผมอยากจะให้ดูน้องคนหนึ่งเลยละ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ຊິບອກເລື່ອງໂຈນໃຫ້ຟັງ
จำน้องคนนี้ได้ไหมครับ แล้วน้องตอนนี้เขาก็ดังมากแล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนี้มีโฆษณามาติดต่อนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ น้องคนนี้ชื่อน้องน้ำใสอะฮะที่เราเคยนำเสนอออกไปนะฮะที่น้องเขาอะได้เลียนแบบคุณหมอบัวเทพภูมินทร์นะฮะ
ສະບາຍດີເໝິດທຸກຄົນ ມາຮອດປັດຈຸບັນ ແລະ ສະພາບການໂຄວິດ-19 ຢູ່ປະເທດລາວຂອງພວກເຮົາ ເຖິງວ່າການລະບາດຢູ່ໃນຊຸມຊົນໄດ້ຫຼຸດລົງແລ້ວ ແຕ່ກໍລະນີນຳເຂົ້າແມ່ນຍັງມີຫຼາຍຢູ່ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັບຈາກປະເທດເພື່ອນບ້ານ ມາບ້ານເກີດເມືອງນອນຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນກັບມາຕາມກົດລະບຽບ
ที่ออกมาประกาศข่าวให้เราฟังบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดนะฮะแล้วน้องเขาเนี่ยก็มีความน่ารักเนาะแล้วก็ทำให้เสียงเล็กๆเนี่ยถูกกระจายไปทั่วนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดการมองเห็นถึงความน่ารักแล้วก็ติดตามน้องเขาไปเรื่อยๆล่ะแล้วเราก็ดูทุกๆวันนะที่น้องเขาทำเนี่ยมีความน่ารักตลอดเวลาเลย
ສະນັ້ນໃຫ້ເດັກນ້ອຍທຸກຄົນຕັ້ງໃຈຮຽນໃຫ້ມັນຄຳຮູ້ ຢ່າລືມເບິ່ງແຍງພໍ່ແມ່ແດ່ ເວລາພໍ່ແມ່ເວົ້າອີ່ຫຍັງກໍໄປ ໄປກິນເຂົ້າເດີ້ ລະໄປເຮັດທຳຄວາມສະອາດຊ່ອຍພໍ່ແມ່ຢ່າງດີ ອໍ ບາຍບາຍ
แล้วเขาก็ทำทุกวันเลยอะตอนนี้เข้าไปดูในช่อง YouTube ของน้องเขานะครับ ก็ทำออกมาเรื่อยๆเลย แล้วก็แต่ละอันน่ารักจริงๆ
ໂຄວິດເປັນໄພມະຫັນ ເຮົາມາປ້ອງກັນໃຫ້ມັນຫ່າງໄກ ທຸກຄົນຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ ທຸກຄົນຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ ເພື່ອໃຫ້ປອດໄພຫ່າງໄກໂຄວິດ
มีทั้งบอกกับเด็กๆเด็กน้อยนะตัวเองเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะน้องน้ำใส <laughs> บอกกับเด็กน้อยตัวเล็กนะฮะว่าให้เชื่อฟังพ่อแม่ว่าอย่าให้เล่นโทรศัพท์เยอะ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນ້ຳໃສຈະມາເວົ້າເລື່ອງເດັກນ້ອຍເບິ່ງໂທລະສັບຫຼາຍ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດເດີ້ ເດັກນ້ອຍເບິ່ງໂທລະສັບຫຼາຍຫຼາຍ ຜູ້ນັ້ນຊິຕາບອດຫຼືຕາແດງຫຼືຕາໂຕ
<laughs>
ເຈັບຕາໄປໂຮງໝໍ
จริงด้วย
ບໍ່ຟັງ ຄວາມພໍ່ແມ່ນະ ມີແຕ່ເບິ່ງໂທລະສັບຫຼາຍນະ
จริงด้วย
ເປັນຈັ່ງຊັ້ນເລີຍ
เด็กน้อยฟังไว้นะครับ
ເບິ່ງບໍ່ເຫັນ ພໍ່ບໍ່ເຫັນແມ່ໃສ ເອີຍ ບໍ່ ເຫັນຜູ້ໃດເລີຍ ເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ ຜູ້ໃດບໍ່ຟັງຄວາມພໍ່
<laughs> น้องเขามีความสามารถเกินอายุจริงๆนะครับ แต่ละอย่างที่เขาสอนแต่ละอย่างที่เขาพูดเนี่ยสิ่งที่ได้รับเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เขาออกมาจากอารมณ์และหน้าตาของการพูดเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ชีวิตประจำวันเขาเป็นอย่างนั้นฮะก็ต้องขอชมเชยคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่เลี้ยงน้องน้ำใสออกมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีความรู้สึกแบบแต่ละตอนแต่ละตอนที่น้องออกมาบอกออกมาพูดนะฮะมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ จริงๆนะ
ຊິບອກເລື່ອງໂຈນໃຫ້ຟັງ ຊິເປັນແນວໃດ ຄົນທີ່ໄຫ້ ຜູ້ໃດຂີ້ໄຫ້ ໂຈນມາທຸບຫຼັງຄາເລີຍ ໂຈນນະໃສ່ຊຸດດຳມາໄດ໋ ມັນມັກໃສ່ຊຸດດຳເດ້ ຄົນທີ່ວ່າເຫັນໂຈນຕົງມືດໆນີ້ ເຮົາບໍ່ເຫັນ ໂຈນມາຈັບເອົາເດັກນ້ອຍໃສ່ເປົາເລີຍ. ຢ່າຂີ້ໄຫ້ເດີ ບອກເດັກນ້ອຍແດ່ເດີທຸກຄົນ ຖ້າຜູ້ໃດມີເດັກນ້ອຍ ຕ້ອງບອກເດັກນ້ອຍ ບໍ່ຕ້ອງໄຫ້ ວ່ານ້ຳໃສເວົ້າ ມີໂຈນທຸບຫຼັງຄາ ໂອເຄບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ?
แต่ว่าเด็กน้อยน้องน้ำใสเนี่ยไม่ได้ออกมาบอกเด็กๆนะ แต่ผมกลับได้ยินเสียงของเด็กน้อยเนี่ยบอกผู้ใหญ่ด้วยกันเองล่ะว่าควรจะทำอย่างนี้ และให้ผู้ใหญ่อะไปสอนเด็กน้อยอีกทีหนึ่งจริงๆเลย แล้วน้องตอนนี้เขาก็ดังมากแล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนี้มีโฆษณามาติดต่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องให้ช่วยกันรณรงค์ปกป้องป้องกันโควิด-19 อะฮะเราเห็นเรื่องราวอย่างนี้แล้วเนี่ยเราขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะว่าเราอยากจะพูดถึงน้องน้ำใสนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ใจดีมากๆเลยฮะอนุญาตแล้วก็ให้น้องร้องเพลงให้เราฟังด้วยอะ
ໂຄວິດເປັນໄພມະຫັນ ເຮົາມາປ້ອງກັນໃຫ້ມັນຫ່າງໄກ ທຸກຄົນຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ ທຸກຄົນຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ ເພື່ອໃຫ້ປອດໄພຫ່າງໄກໂຄວິດ. ຂໍ້ທີໜຶ່ງ ຕ້ອງໝັ່ນລ້າງມື ຂໍ້ສອງນັ້ນຄືໃສ່ຜ້າປິດດັງ ປິດປາກຕົວເອງທຸກຄັ້ງ ປິດປາກຕົວເອງທຸກຄັ້ງ ເມື່ອຈາມສຽງດັງ ຮັດຊິວ ຮັດຊິວ. ຂໍ້ທີສາມ ບໍ່ໄປຊຸມຊົນ ບໍ່ໄປຕັ້ງວົງສັງສັນເຮຮາ ຮັກທຸກຄົນໃຫ້ໄດ້ລະວັງ ຮັກທຸກຄົນໃຫ້ໄດ້ລະວັງ ໂຄວິດນັ້ນນະຈະບໍ່ມາໃກ້ເຮົາ ໂຄວິດນັ້ນນະຈະບໍ່ມາໃກ້ເຮົາ.
น่ารักมากๆเลยฮะ แล้วรู้ไหมครับว่าคลิปเนี้ยถ่ายสดขึ้นมานะฮะ เพื่อส่งให้เราเมื่อคืนนี้เอง จริงๆแล้วว่าคุณพ่อเขาส่งคลิปคลิปหนึ่งเป็นเพลงเพลงนี้นะฮะ ที่ได้ร้องเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่อัดเอาไว้ แล้วเขาก็ส่งให้เรา มันน่ารัก
ทุกคน
อันนั้นก็น่ารักนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้คุณพ่อก็ให้น้องให้ร้องอีกทีหนึ่งอะให้ทางผมฟังแบบโอ้ยขอบคุณมากๆเลยคุณพ่อคุณแม่นะ สุดยอดจริงๆแล้วน้องเองก็มีความรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลยอะเราก็เกรงใจมากๆน้องจะเหนื่อยหรือเปล่าเลยนะฮะแต่เราเห็น energy เราเห็นพลังของเด็กตัวน้อยๆเนี่ยที่เขาทำออกมาแล้วเนี่ยเขามีความสุขนะเราเห็นเลยว่าเขามีความสุขเขามีรอยยิ้มอ่ะแล้วเขาทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะและผมอีกเห็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมเอาตัวอย่างแต่ละนิดแต่ละนิดมาแล้วกันถ้าคุณอยากจะดูตอนจริงๆเนี่ยเข้าไปดูใน YouTube ของน้องน้ำใสเขานะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่น้องเขาแต่งตัวเป็นชุดพยาบาลละ แล้วเขาก็ออกมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการล้างมือ
สบายดีทุกคน มื้อนี้น้องสาย
เราลองมาฟังกันครับ
จะมา สบายดีทุกคนมื้อนี้น้องสายจะมาเฮาสาธิตเรื่องของการล้างมือ วิธีล้างมือมันสะอาดต้องเป็นสีเด้อ คุณไปเบิ่งนำกันเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวท่านหมอเปิดให้เบิ่งเด้อว่าสิเป็นจังไดน้ำเนี่ย
คุณหมอครับ <laughs> ครับคุณหมอได้เลยครับ
นี่ วิธีล้างมือต้องมีสบู่ เวลามันมีเจลขั้นตอนที่หนึ่งเราเอา สบู่มาจุ่มใส่น้ำแล้วก็ถูวิธีที่หนึ่งเด้อ
โอ้คุณหมอ
ต้องเกาแขนให้พร้อมเด้อ เกาเอาขี้ไคลออก
เกาเอาขี้ไคลออก
วิธีที่หนึ่งมันพิซซ่าก่อนพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
เอา ล้างมือซะงั้น
โดนัทโดนัทโดนัทผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ กระดองเต่ากระดองเต่า
ไม่ใช่ร้องเพลงเฉยๆคุณ คือเพลงนี้มันเป็นเพลงวิธีการล้างมืออ่ะ
ดองเต่า ไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกสองไส้กรอกสามไส้กรอกสี่
อ๋อไส้กรอก ไส้กรอกสี่
ไส้กรอกห้า
วิธีล้างมือ
ไส้กรอกหก ไส้กรอกเจ็ด ไส้กรอกแปดไส้กรอกเก้าไส้กรอก10ล้างมือให้มือสะอาดบอกให้แม่พญานาคไก
<laughs>
พวกเราจะพานางมา
มันเป็นวิธีการล้างมือให้นานที่สุดนะฮะก็คือน้องเองสอนว่ามันคือกระดองเต่ามันคือผีเสื้อมันคือไส้กรอก1 2 3มันคือทำให้พวกเราเนี่ยอย่าล้างมือเพียงแค่ล้างมือไงคือล้างมือให้มันนานๆเพื่อให้เกิดฟองเพื่อให้เกิดสบู่แล้วสบู่พวกนั้นมันจะล้างเชื้อโรคออกไปคือทำให้นานที่สุดอะ น้องครับขอบคุณมากเลยเตือนพี่ด้วยนะเนี่ยลืมไปแล้วจริงๆ <laughs> เนี่ยแหละครับความน่ารักของน้องเขานะครับแล้วก็ครอบครัวที่ดูแลเอาใจใส่น้องเขาเป็นอย่างดีนะแล้วก็ถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้เราก็เห็นอะไรดีๆอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็แบบเอ้ยอยากเอามาแบ่งปันจังเลยอ่ะทุกคนทั้งไทยแล้วก็ทั้งลาวนะฮะน้องเขาอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ เพชรเม็ดนี้มันสว่างขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆก็ ติดตามน้องเข้าไปนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะหลงเสน่ห์น้องเขาครับแล้วก็คงมีอะไรดีๆอีกมากมายออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะเราจะเฝ้าดูการเจริญเติบโตของน้องเขาเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับก็เป็นข่าวดีแล้วกันเพราะว่าพายุไอ้โกนเซินเนี่ยมันได้ขึ้นประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็สลายกลายเป็น depression ไปแล้วเมื่อวานที่เราบอก depression ก็คือมันจะเป็นสลายหายไปนะฮะแล้วก็อ่อนตัวลงแล้วก็กลายเป็นหย่อมอากาศนะฮะก็คือแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีฝนตกลงมานะครับแต่ว่ามันจะไม่รุนแรงแล้วแหละก็ขอเอาใจช่วยนะครับเพราะเมื่อคืนนี้แฟนเพจก็ออกมาบอกกันเต็มไปหมดเลยนะครับปากเซตกแล้วพี่สารวันตกหนักมากเลยสวรรณเขตก็ตกแล้วตั้งคืนเลยเช้านี้ไม่รู้จะหยุดหรือเปล่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็เขียนลงมาได้นะครับว่าแต่ละคนแต่ละที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ยังไงซะมันก็จางหายไปแล้วแหละแล้วอาทิตย์หน้าเราค่อยมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกพายุอีกอันหนึ่งก็คือจันทูจันทูกำลังเคลื่อนตัวครับว่าจะไปฟิลิปปินส์หรือว่าจะไปไต้หวันนะฮะขอให้มันขึ้นเหนือไปแล้วก็สลายหายไปในมหาสมุทรในทะเลนะครับ คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่องไทยลาว together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับน่ารักจริงๆเช้าวันอาทิตย์มีความสุขด้วยกันนะครับทุกคน